วันที่หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้น คุณคงเคยได้ยินคนพูดว่า ให้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เวลาคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ หรือน่าขอบคุณ นั่นแหละคือคุณกำลังคิดถึงอยู่แล้ว แต่ที่คุณอาจยังไม่ตระหนักก็คือ การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เป็นปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมา และจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยเพียงใด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างทันทีทันใด หากสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิด ก็จะพบว่าเงินของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบนัก ก็จะพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าสำนึกรู้คุณที่มีงานทำ แม้จะไม่ใช่งานในฝัน สรรพสิ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับงานของตนมากขึ้นมากขึ้น แล้วโอกาสดีๆ ทุกรูปแบบในเรื่องเกี่ยวกับงาน ก็จะปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใด ย้อนมาดูอีกด้าน เวลาไม่ได้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เราก็อาจจะติดกับดักของการคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบในชีวิตโดยไม่ได้เจตนา เราไปคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ เวลาพูดคุยกับสิ่งต่างๆที่เราไม่มี คิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ เวลาไปวิพากษ์วิจารณ์หรือจับผิดคนอื่นๆ เวลาเราบ่นเรื่องราวจราจร การเข้าคิวรอ ความล่าช้า รัฐบาล การมีเงินไม่พอ หรือเรื่องอากาศ เวลาคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ สิ่งที่เป็นด้านลบเหล่านั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นด้วย แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ด้วยการไปคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบทุกครั้ง เราก็ปฏิเสธสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา ฉันลองพยายามมาทั้งสองแบบแล้ว ทั้งคิดถึงสิ่งดีๆ และคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ และขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่า การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ไม่ได้คิดถึงคุณค่าขณะเอ่ยถึงสิ่งดีๆในชีวิต ยังดีกว่าสูญสิ่งดีๆในชีวิตไปเพราะมัวแต่คิดถึงความทุกข์ร้อนของตน สิ่งแรกในตอนเช้า หรือเร็วที่สุดของวันเท่าที่จะทำได้ จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คุณอาจลงมือจดเป็นรายการ หรือพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ หรือใช้สมุดพิเศษ หรือสมุดบันทึกประจำวัน และเก็บบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณลงไว้ในที่เดียว วันนี้คุณจะเขียนรายการของสิ่งดีๆในชีวิตสักสิบอย่างที่คุณสำนึกรู้คุณ เมื่อไอน์สไตน์บอกขอบคุณ เขาก็คิดถึงเหตุผลที่เขาต้องสำนึกรู้คุณ เวลาคุณคิดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นๆ หรือคนคนนั้น หรือสถานการณ์นั้นๆ คุณก็คงรู้สึกสำนึกรู้คุณลึกซึ้งมากขึ้นไปเรื่อยๆ จงจำไว้ว่าความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณบังเกิดขึ้นตามลำดับของความรู้สึก ดังนั้นในแต่ละรายการที่คุณบันทึกไว้ ให้เขียนเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งนั้นๆ นี่เป็นแนวคิดบางอย่างสำหรับการบันทึกรายการของคุณ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ฉันโชคดีจริงๆที่มีอะไร เพราะทำไม สอง ฉันมีความสุขเหลือเกินและขอบคุณอะไร เพราะทำไม สาม ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับอะไร เพราะทำไม สี่ ขอบคุณจากใจสำหรับอะไร เพราะทำไม หลังจากทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปอ่านแต่ละอย่าง จะอ่านในใจหรืออ่านดังๆก็ได้ เมื่ออ่านจบแต่ละอย่างให้กล่าวคำมหัศจรรย์สามครั้งว่า ขอบคุณ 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 และรู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆแต่ละอย่างนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีก คุณอาจสำนึกรู้คุณจักรวาล พระเจ้า จิตวิญญาณ ความดี ชีวิต สติสัมปชัญญะของคุณ หรือกรอบความคิดใดที่คุณสนใจ เวลาคุณนำเอาการสำนึกรู้คุณไปที่สิ่งใดหรือคนใด คุณจะรู้สึกมากขึ้นไปอีก แล้วการสำนึกรู้คุณของคุณจะยิ่งมีพลังมากขึ้น สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำไมวัฒนธรรมท้องถิ่นโบราณจึงเลือกสัญลักษณ์อย่างดวงอาทิตย์เพื่อจะนำการสำนึกรู้คุณไปยังที่นั่น พวกเขาใช้สัญลักษณ์ทางกายภาพก็เพียงเพื่อใช้แทนต้นกำเนิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวงของจักรวาล และในการมุ่งไปที่สัญลักษณ์นั้น พวกเขาก็รู้สึกสำนึกรู้คุณมากยิ่งขึ้น ปฏิบัติการคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตนั้น ง่ายแสนง่ายและทรงพลังยิ่งในการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณ จนฉันอยากให้คุณเพิ่มรายการสิ่งดีๆในชีวิตคุณทุกๆวัน วันละสิบรายการ ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบเจ็ด วันข้างหน้านี้ คุณอาจคิดไปว่าคงยากจะหาสิ่งต่างๆที่สำนึกรู้คุณได้ถึงสิบอย่างทุกๆวัน แต่ยิ่งคุณคิดถึงเรื่องนี้แค่ไหน คุณก็จะยิ่งตระหนักว่าคุณมีสิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณมากอะไรอย่างนี้ พินิจชีวิตคุณสิ คุณได้รับแล้ว และคุณกำลังจะได้รับอีกมากในแต่ละวัน และทุกๆวัน มีอะไรให้ต้องขอบคุณมากจริงๆนะ คุณอาจสำนึกรู้คุณบ้าน ครอบครัว เพื่อน งานที่อยู่ และสัตว์เลี้ยงก็ได้ คุณอาจขอบคุณดวงอาทิตย์ น้ำที่คุณดื่ม อาหารที่คุณกิน และอากาศที่คุณหายใจก็ได้ ถ้าปราศจากสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณต้นไม้ สัตว์ มหาสมุทร นก ดอกไม้ พืชพรรณ ท้องฟ้าสีฟ้า ฝน ดวงดาว ดวงจันทร์ และแผ่นพื้นโลกอันสวยงามของเราก็ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณประสาทสัมผัสของคุณ นัตตาที่ทำให้คุณมองเห็น หูที่ทำให้คุณได้ยิน ปากที่ทำให้คุณได้ลิ้มรส จมูกที่ทำให้คุณได้กลิ่น และผิวหนังที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัส คุณอาจสำนึกรู้คุณขาทั้งสองที่คุณใช้เดิน มือทั้งคู่ที่ใช้ทำอะไรเกือบทุกอย่าง เสียงที่ทำให้คุณถ่ายทอดตัวตนและสื่อสารกับคนอื่นๆได้ คุณอาจขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันอันน่าทึ่งของคุณที่ทำให้คุณมี สุขภาพดี และอวัยวะทุกส่วนที่คงความเป็นร่างกายให้คุณได้มีชีวิต แล้วยังอะไรที่เกี่ยวกับความวิเศษของมนุษย์ ซึ่งไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใดในโลกจะเลียนแบบได้อีกแล้ว ต่อไปนี้คือรายการหัวข้อที่เตือนให้คุณเห็นทุกแง่มุมที่สำคัญซึ่งจะมองหาสิ่งดีๆให้สำนึกรู้คุณได้ คุณอาจเพิ่มเติมหัวข้ออื่นๆก็ได้ที่คุณเห็นว่าสำคัญต่อคุณ หัวข้อการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์ หนึ่ง สุขภาพและร่างกาย สอง งานและความสำเร็จ สาม เงินตรา สี่ ความสัมพันธ์ ห้า ความชื่นชอบ หก ความสุข เจ็ด ความรัก แปด ชีวิต นี่คือตัวอย่าง แปด ข้อที่เอานำมาให้คุณได้ ฟัง และคุณสามารถต่อเติมสิ่งดีๆที่คุณคิดได้คิดออกแล้วประยุกต์ใช้กับตัวเอง เริ่มที่จะขอบคุณ สิ่งดีๆ และขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ